ทุกทิศทั่วไทยมาแล้วครับ สวัสดีครับในเวลาจับแต่วางใจสร้างกำไรชุมชนกันแล้วนะครับวันนี้พบกับผมจิตรนัยมีชัยครับเราเจอกันทุกจันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3:30 ถึง 4 โมงเย็นทางช่อง ThaiPBS นะครับและคุณผู้ชมดูทางออนไลน์ไปพร้อมกันกับทางหน้าจอทีวีได้ครับไปกันที่แฟนเพจ Facebook ทุกทิศทั่วไทยครับแล้วก็ทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มของ ThaiPBS เลยครับส่วนวันนี้ครับ3เรื่องราวตัวอย่างนี้แบบนี้ครับ เกษตรกรจังหวัดนครราชสีมารื้อโดมกัญชาหันปลูกผักเคลในตะกร้าได้ผลผลิตคุณภาพนำแปรรูปเป็นผักเคลผงเพิ่มมูลค่า โรงเรียนอารยะเกษตรแบบอย่างการพึ่งพาตนเองจังหวัดตรังร่วมลงแขกทำนาสร้างแหล่งอาหารในโรงเรียน สันสนีพลอยวิไลพาเที่ยววัดป่ากระทุ่มอำเภอเมืองนครนายกชมโบสถ์อายุกว่า 200 ปีมีต้นโพยึดเกาะตัวโบสถ์สวยแปลกตา ช่วงนี้ครับใครที่ไถฟีดนะครับหน้า TikTok หน้า Facebook แล้วก็จะเห็นกระแสของการนะครับที่เอาชุดสบายนะครับมาแต่งเป็นสบายครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ครึ่งล่างเนี่ยเป็นกางเกงยีนแล้วก็ใส่กันทั้งผู้หญิงผู้ชายครับไปเที่ยวกันที่วัดอรุณเทรนด์นี้ครับก็ต้องบอกว่าแพร่ไปถึงที่วัดของจังหวัดพิษณุโลกด้วยครับตอนนี้และเป็นผลดีกับร้านเช่าชุดไทยก็กลับมาคึกคักไปด้วยครับ จากกระแสห่มสบายใส่ยีนถ่ายภาพเช็คอินไทยแลนด์ที่สามารถห่มผ้าสบายแล้วก็สวมใส่กางเกงยีนตัวเก่งของแต่ละคนนะครับกำลังโด่งดังในสื่อสังคมออนไลน์จากวัดอรุณราชวรารามในกรุงเทพนะครับกระแสนี้ก็มาถึงที่วัดจันทร์ตะวันตกตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับนักท่องเที่ยวทั้งในแล้วก็ต่างจังหวัดต่างก็ห่มสบายใส่ยีนมาเที่ยวไหว้พระกันแล้วก็ถ่ายภาพเก็บบรรยากาศที่มหาวิหารสมเด็จองค์ปฐมสีทองแล้วก็รั้วสีทองของวัดจันทร์ตะวันตกเป็นที่ระลึกกันนะครับบางส่วนนอกจากจะถ่ายภาพกันเองแล้วนะครับตามมุมต่างๆของวัดก็ลงทุนจ้างช่างภาพมืออาชีพมาช่วยกันถ่ายภาพนะครับสร้างเงินสร้างรายได้ให้แก่ช่างภาพในจังหวัดพิษณุโลกอีกทางหนึ่งด้วย
หรือว่าใส่แบบเสื้อแล้วก็มีโผล่มางี้
ส่วนร้านจันดาราร้านให้เช่าแล้วก็จำหน่ายชุดไทยและเครื่องประดับนะครับบริเวณหน้าวัดจันทร์ตะวันตกของนางสาวนรินทร์วราพรผลบังเกิดหรือว่าป่านอายุ 33 ปีเปิดร้านมาหลายปีครับแต่ว่าเพิ่งจะได้รับความนิยมและก็ความสนใจจากนักท่องเที่ยวมากในช่วงนี้ครับตอนนี้สีที่นักท่องเที่ยวชอบกันนะครับมีสีแดงสีเงินแล้วก็เริ่มมีสีดำมาบ้างนะครับจนจุดนี้ต้องบริหารจัดการร้านให้ทันกับลูกค้าครับ
สุดๆค่ะ ตอนแรกที่ พอดีว่าเราอยู่ตรงข้ามวัดจันทร์ตะวันตกที่เป็นวัดสีทองอะนะคะ คือก่อนหน้านี้คนอาจจะมองว่า AI บ้างนะแต่ตอนนี้คือคนแบบถ่ายรูปเยอะขึ้น ก็เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวของพิษณุโลกมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
และในส่วนของยอด การมาเช่าอะครับกระตุ้นไหมครับ
ค่ะ โอ้กระตุ้นมากค่ะ
มากเลยนะ
มากๆเลยค่ะ
ในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
เสาร์อาทิตย์เกินความคาดหมายไปเยอะเลยค่ะ น่าจะวันที่คนเยอะที่สุดตั้งแต่เปิดร้านมาเลยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
แล้วพอไหมฮะ
พอค่ะ เพราะว่าเรามีสต็อกแล้วก็เติมเรื่อยๆเลยค่ะ แต่อาจจะ บางทีอาจจะช้านิดนึง แต่คือมีให้ลูกค้าได้เลือกตลอดค่ะ
ที่ร้านมีหลายแบบให้เลือกนะครับ ส่วนราคาค่าบริการก็มีตั้งแต่ 300 จนถึง 500 บาท มีผ้าสบายพร้อมกับเครื่องประดับนะครับ เปิดให้เช่ากันนะครับ 9 โมงถึง 6 โมงครึ่งนะครับ แล้วก็มีบริการแต่งตัวให้ด้วย ร้านอยู่ตรงข้ามกับซุ้มประตูวัดจันทร์ตะวันตกนะครับ แล้วก็ยังดูแลรักษาความสะอาดชุดอย่างดีครับ ก่อนจะให้บริการเพื่อให้ลูกค้าเกิดความประทับใจครับ
ดูแลใช่ไหมคะ เวลาลูกค้ามาทุกคนนะคะ เราก็จะมีการซักนะคะ ปรับผ้านุ่มน้ำหอมทุกคนที่มาใหม่เราไม่ได้แบบว่าใส่ต่อนะคะ เราซักทุกผืน เพราะฉะนั้นนะเวลาลูกค้ามาเยอะๆค่ะ มันก็ต้องรอซักนิดนึง <laughs> เวลาลูกค้าแน่นๆก็ต้องหมุนเวียนนิดนึงค่ะ แต่เราซักทุกผืนก่อนที่จะถึงมือลูกค้าแน่นอนค่ะ
ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนที่มาเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกในช่วงนี้กันมากันได้เยอะๆนะครับ เพราะยังมีสถานที่อีกมากมายที่สามารถนะครับห่มสบายใส่ยีนไปถ่ายภาพกันได้ทั้งเมืองเลยครับ วัดจันทร์ตะวันตกนี่ก็สร้างมานานแล้วก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของที่พิษณุโลกนะครับ รอนักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมกันแล้วก็แต่งชุดไทยสวยๆแบบนี้ไปถ่ายภาพกันได้ครับ มีสวนสวนหนึ่งนะครับ เป็นสวนสวนเดียวแต่ว่ามีพุทราหลากหลายสายพันธุ์นะครับ แล้วก็ตอนนี้พันธุ์ที่กำลังเด่นดังก็คือพันธุ์พุทราหยกขาวนะครับ ค่อนข้างจะหวานกรอบเป็นของดีของอำเภอบึงนารางที่พิจิตรนะครับ ตอนนี้เขาเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ให้คนที่สนใจได้ไปศึกษากัน หรือว่าจะไปเก็บพุทราสดๆจากสวนก็ได้ครับ ปลูกพุทราหยกขาวแบบปลอดสารนะครับ ได้ผลผลิตหวานฉ่ำเก็บกินจากสวนได้อย่างวางใจครับ จนสำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตรยกให้เป็นจุดเรียนรู้พันธุ์พุทราให้เกษตรกรสนใจไปศึกษากันนะครับ นี่อยู่ที่สวนของนายวิชิตสิงห์อนันต์ เป็น Young Smart Farmer ของจังหวัดพิจิตรนะครับ อยู่ที่หมู่ 5 ตำบลบึงนาราง อำเภอบึงนาราง ปลูกพุทราไว้ 2 ไร่ครับ มีหลากหลายสายพันธุ์โดยเริ่มต้นปลูกมากว่า 5 ปีแล้วครับ แล้วก็กางมุ้งให้กับต้นพุทราในช่วงที่เป็นระยะออกดอกด้วย เพื่อลดการใช้สารเคมี ที่นี่เน้นการใช้น้ำหมักแล้วก็สารชีวพันธุ์นะครับ รวมถึงห่อผลผลิตนะครับ ไว้ป้องกันพวกแมลง แล้วก็ยังรักษาคุณภาพผลผลิตให้สวยด้วย เพื่อความปลอดภัยทั้งของคนปลูกแล้วก็คนกินนะครับ ส่วนรสชาติของพุทราครับ มีรสชาติหวานกรอบลูกใหญ่ก็เป็นที่ชอบของลูกค้าครับถือว่าประสบความสำเร็จนะครับที่นำพืชมูลค่าสูงมาปลูกในจังหวัดพิจิตรได้ผลผลิตที่ดีแล้วก็เปิดให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของเพื่อนๆเกษตรกรด้วยครับ
ตัวนี้ก็คือเขาจะมีความหวานเด่นมาก แต่ข้อเสียก็คือหนึ่งเกสรผู้เนี่ย จะอ่อนแอมาก ก็ปีนี้ก็ทั้งสวนเนี่ยเปิดตัวใหม่ก็คือเป็นพุทราหยกขาว ก็ประมาณ 13 ถึง 15 ลูกโล รสชาติเขาจะ หวานละมุนเนื้อละเอียดเหมือนสาลี่ครับตัวนี้ แล้วก็ตอนเนี้ยที่ทางสวนจำหน่ายอยู่ก็คือโลละ150 บาทครับตัวนี้ ครับ
ค่ะ และที่สวนเนี่ยนอกจากพุทราพันธุ์นี้แล้วเนี่ยมีสายพันธุ์อะไรบ้างคะ
ในแปลงเรามีพุทราที่จำหน่ายอยู่หลายสายพันธุ์มากครับตัวนี้ ก็จะมีสามรสแสงทอง ตุแหลมสุโขทัย นมสด พุทราน้ำอ้อย หิมะขาว หยกขาว แดงอินเดียครับผม
ด้านสำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตรนะครับก็เข้ามาส่งเสริมการผลิตให้มีคุณภาพนะครับเน้นให้ใช้สารชีวพันธุ์แล้วก็ตอนนี้ได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนนะครับ ส่วนการขายการตลาดนะครับมีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อผลผลิตถึงหน้าสวนเลยครับราคาขายก็มีการคัดผลผลิตนะครับอยู่ที่ราคา 45 บาทจนถึง 150 บาทต่อกิโลกรัมขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นะครับ ส่วนพุทราหยกขาวเนื้อละมุนตอนนี้ครับขนาดสักประมาณถ้าเป็น1กิโลกรัมก็มีผลประมาณสัก 13-15 ผลนะครับแล้วก็มีการพัฒนาการขยายกิ่งพันธุ์ด้วยสำหรับคนที่สนใจจะได้ซื้อไปทดลองหัดปลูกกันได้ครับ ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาครับที่นี่ก็เน้นการปลูกแล้วก็การเพาะนะครับเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ปลอดสารเหมือนกันนะครับเขาก็เลยเปลี่ยนโดมนะครับจากเดิมที่จะเอาไว้ทำเป็นการปลูกกัญชาแต่ว่าโครงการก็ยกเลิกไปซะก่อนนะครับตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนโดมที่ปลูกกัญชาเนี่ยหันมาปลูกผักเคลในตะกร้าแทนนะครับได้ผลผลิตเอาไปทำเป็นผักเคลผงได้คุณภาพด้วยครับ ทดลองใช้โดมมุ้งจำนวน 4 โดมนะครับซึ่งก่อนหน้านี้สร้างเอาไว้จะให้กลุ่มทุนเช่าปลูกกัญชาทางการแพทย์นะครับแต่ว่าล้มเลิกโครงการไปแล้วก็เลยหันมาใช้ปลูกผักเคลในตะกร้าแทนนะครับเพื่อเก็บส่งให้กับโรงผลิตเคลผงที่บ้านของนายเทียมมุดกระโทกอายุ 68 ปีครับเป็นชาวบ้านใหม่มูลบนตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาครับ พอโครงการกัญชาล้มเลิกไปครับก็ไม่อยากให้โดมที่อุตสาห์สร้างเอาไว้นั้นเสียเปล่านะครับตอนแรกทดลองปลูกผักกับองุ่นก่อนนะครับแม้ว่าจะได้ผลผลิตดีแต่ว่าก็มีปัญหาเรื่องตลาดที่ไม่สามารถกำหนดราคาและความคุ้มทุนได้ครับ ต่อมาช่วงหลังนะครับลูกชายก็เริ่มทำธุรกิจแปรรูปผักเคลผงจำหน่ายครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ต้องไปหาซื้อผักเคลมาราคาแพงด้วยครับขีดหนึ่งก็ตั้ง700 ถึง 800 บาทก็เลยอาสาปลูกผักเคลเองนะครับเพื่อมีวัตถุดิบเอาไว้ใช้แล้วก็ลดต้นทุนการผลิตด้วย วิธีการปลูกนะครับจะให้ลูกชายสั่งซื้อเมล็ดพันธุ์มาเพาะเองนะครับแล้วก็ไปแยกปลูกลงในตะกร้าพลาสติกนะครับขนาดความกว้างสักประมาณ 40 เซนติเมตรนะครับใช้ดินผสมปุ๋ยคอกแล้วก็ขี้เถ้าอ้อยที่ปรุงขึ้นเองนะครับแล้วก็เลี้ยงไว้ในโดมมุ้งแบบปิดแต่ว่าเปิดรับแสงจากทั่วทุกทิศนะครับที่สำคัญคือต้องเทพื้นปูนนะครับเพื่อไม่ให้ตะกร้าปลูกผักนั้นสัมผัสกับดินนะครับเพราะว่าจะเสี่ยงต่อการติดพวกเชื้อรา ไข่แมลงหรือว่าสารอื่นๆได้ที่สำคัญยังช่วยให้กำจัดวัชพืชดูแลก็ง่ายด้วยครับ
มันก็ ทำ มันสะอาดกว่ากันทำวัชพืชอะไรมันก็ง่ายกว่ากัน
อืม
คือมันไม่รกมันไม่อะไรยาก็งอกไม่ได้แล้วก็ราดปูนเทปูนเนาะมันก็ดีขึ้นมันก็
อืม
ดีกว่าปลูกกระดินมันไม่มีสารเคมีที่มาปนเปื้อนอะไรเนี่ย
อืมพวกแหล่งเพาะพันธุ์แมลงอะไรก็ไม่ค่อยมีด้วย
นั่นแหละ มันก็ดีกว่ากัน
อืม ดูแล้วนี่นอกจากการปลูก ผักเคลเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนปลูกอย่างอื่นได้เหมือนกัน
ได้
อัตราส่วนดินอะไรมันก็
ก็เหมือนเหมือนกันทำเหมือนเหมือนกันหมดเลยทุกเหล่าก็มันก็งามทุกเหล่าอย่าง ฝั่งนู้นก็งามอยู่
ตอนนี้ครับกำลังให้ผลผลิตอย่างดีเลยครับประมาณกว่า 1,000 ต้นแล้วครับแล้วก็ผลผลิตแต่ละโรงนั้นจะได้เคลใบสดรอบหนึ่งก็ประมาณ 40-50 กิโลกรัมนะครับ ส่วนการให้น้ำนะครับเป็นระบบน้ำหยดตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับแล้วก็พอเป็นโดมที่มีการคลุมครอบแบบนี้แล้วก็ถือว่าดูแลได้ค่อนข้างสะดวกทีเดียวที่สำคัญยังประยุกต์ใช้กับการปลูกพืชอื่นๆได้ด้วยนะครับ ส่วนพื้นที่โรงเรียนนะครับก็เป็นพื้นที่ที่สามารถสร้างอาหารปลอดภัยเอาไว้ให้นักเรียนได้กินเป็นอาหารกลางวันเหมือนกันนะครับมีโรงเรียนในจังหวัดตรังนะครับเปลี่ยนพื้นที่คือมีส่วนหนึ่งเป็นที่ของโรงเรียนเองด้วยครับเอาไว้ทำนาทำการเกษตรแล้วก็มีพื้นที่ที่ชาวบ้านเขายกให้ครับสำหรับให้เด็กๆได้ลองหัดทำนากันตอนนี้มีทั้งทำนาเลี้ยงสัตว์ผลไม้ต่างๆเอาไปทำอาหารกลางวันได้อย่างเต็มที่เลยครับ ได้ลงมือปลูกข้าวเองนะครับแล้วก็เก็บเกี่ยวเองทุกกระบวนการนะครับนี่เป็นความร่วมแรงร่วมใจกันควบคู่ไปกับการเรียนรู้ปูทักษะเกษตรให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งส้มปล่อยหมู่ที่ 4 ตำบลละมออำเภอท่าโยงจังหวัดตรังนะครับ อำเภอนายงจังหวัดตรังนะครับตอนนี้มีทั้งคณะครูแล้วก็นักการภารโรงแล้วก็นักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษานะครับมาร่วมกันลงแขกเกี่ยวข้าวเบายอดม่วงอยู่ในแปลงนาสาธิตนะครับซึ่งโรงเรียนทำนาลุ่มในพื้นที่นาครับที่ชาวบ้านเขายกให้กับโรงเรียนไว้ทำนาด้วยเป็นแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตการทำนาตามรอยอาชีพดั้งเดิมของบรรพบุรุษในพื้นที่ครับโดยการใช้แกละเก็บข้าวนะครับนี่เป็นอุปกรณ์การเก็บเกี่ยวข้าวแบบดั้งเดิม
สวัสดีครับ นี่คือข้าวหนังนางของพวกเราครับ
อ๋อ อันนี้คือโคกหนองนาแล้วนี่ก็ปลูกอะไรลูก
ปลูกข้าวครับ
ปลูกข้าว แล้วน้องช่วยด้วยไหมลูก
ช่วยด้วยครับ
ตอนปลูกช่วยยังไงครับ
ตอนปลูก ช่วยปลูกเมล็ดนะครับ
อ๋อค่อยปลูกด้วยอืมแล้วที่บ้านน้องทำนาไหม
ไม่ครับบ้านผมไม่มีนา
ไม่ อ๋อไม่มีนาครับซื้อข้าวเหรอลูก
ใช่
อ๋อแล้วที่นี่แล้วนี่มาโรงเรียนนี่กินข้าวที่ปลูกเองไหม
กินข้าวปลูกครับ
ยังไงนะลูก
เอิ่ม
กิน กินข้าวที่ปลูกเองไหม มาโรงเรียน
กินเลยครับกินเลยครับ
ปลูกเองเหรอลูก
ใช่ครับ
อ๋อ
และก็ยังทดลองปลูกข้าวในท่อซีเมนต์นะครับเพื่อให้เห็นความแตกต่างระหว่างการปลูกในแปลงนาสาธิตที่เป็นดอนขาดแคลนน้ำแต่ว่าต้องอาศัยนำน้ำจากแหล่งอื่นมาปล่อยเพื่อทำนากับแบบในท่อซีเมนต์ซึ่งจะมีน้ำขังตลอดทั้งปีครับเพื่อศึกษาว่าระหว่างข้าวในแปลงนาสาธิตที่ไม่มีน้ำกับข้าวที่ปลูกในท่อซีเมนต์จะแตกต่างกันอย่างไร และก็สามารถเลี้ยงปลาปลูกผักบุ้งนะครับไว้กินได้แล้วก็ปลูกแหนแดงไว้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาได้เหมือนกันเด็กๆก็ได้มีข้าวแล้วก็อาหารปลอดภัยไว้กินในโรงเรียนครับ
มันมีน้ำขัง ทั้งปีค่ะ
อ๋อมีน้ำขังทั้งปีมันอยู่ในไหนในท่อ
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงบ้าง มันพิสูจน์อะไรให้เห็นคะ
ถ้ามันมีน้ำมันสามารถปลูกข้าวได้ ทั้ง ปีค่ะ จะปลูกข้าวได้สองรอบค่ะ
อะไรนะ
แต่ถ้าไม่มีน้ำปลูกได้แค่รอบเดียวค่ะ
ต่อปีใช่ไหมอันนี้น้ำมันอยู่ในไหนอะคะ
ในท่อค่ะ
อ๋อถ้ามันงามกว่ากันไหมคะ
งามค่ะ
มันงามกว่าตรงโน้นไหมที่เราแหล่งธรรมชาติตรงโน้น
อ่า
เท่าที่น้องสังเกตคะ
นี้งามกว่าในที่นู่นค่ะ
ที่โน่นค่ะ
เด็กๆยังได้เรียนรู้วิธีการทำข้าวเม่าด้วยนะครับทั้งการเอาไปแช่น้ำเอาไปคั่วแล้วก็ตำข้าวเม่าด้วยสากแล้วก็ครกตำข้าวด้วยมือแบบโบราณนะครับมีคุณยายหมีครับซึ่งเป็นผู้ปกครองของนักเรียนแล้วก็ถือเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับมาเป็นผู้นำนักเรียนลงมือปฏิบัติทุกขั้นตอนกันซึ่งข้าวที่ได้มานักเรียนก็ต้องนำไปตากเอาไปนวดไปร่อนเอาเมล็ดข้าวออกนะครับแล้วก็ไปสีด้วยเครื่องสีเล็กๆของโรงเรียนเองครับและไม่ได้สีขัดด้วยซึ่งโรงเรียนบ้านทุ่งส้มป่อยครับเป็นโรงเรียนในโครงการอารยะเกษตรสืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังนะครับปลูกข้าวไว้กินเองเป็นปีที่ 4 แล้วครับโดยทำนาในพื้นที่ 3 แบบด้วยกันคือพื้นที่แปลงนาสาธิตอันนี้จะเป็นพื้นที่ของโรงเรียนเองนะครับเนื้อที่ประมาณ 1 งานแล้วก็หลังจากทำนาในแปลงสาธิตได้ประมาณ 1 ปีก็มีชาวบ้าน 3 รายครับคือตาแจ๋วยายวอนยายวีนะครับยกที่นาด้านหลังโรงเรียนรวมกันประมาณ 6 ไร่ให้โรงเรียนนะครับซึ่งก็มีครูนักเรียนและก็ผู้ปกครองมาช่วยกันทำนาครับเป็นการทำแบบฟรีๆไม่ได้มีค่าจ้างอะไรครับเพื่อให้เด็กๆได้มีข้าวปลอดภัยไว้กินเป็นอาหารกลางวันได้ 1 ภาคเรียนแล้วครับ
ไปทำนา ซึ่งยกที่นาไม่ได้ยกให้ถาวร แต่ก็ยกให้มาทำ3 ปีแล้วซ้อนกัน ฉะนั้น นอกจากที่เราจะทำแปลงนาสาธิตเพื่อเด็กเรียนรู้เป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็ก หรือเป็นแหล่งที่ศึกษาดูงานของโรงเรียนอื่นเครือข่ายอื่น แต่ว่า สิ่งสำคัญคือพอหลังจาก3คนนี้ยกที่นาให้เด็กปลูกข้าวอะค่ะ เด็กก็จะมีข้าวกิน1ภาคเรียนใน2ปีแรกเนาะแต่ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้เกือบ2ภาคเรียน แต่เราต้องซื้อเพิ่มหน่อยนึงเพราะว่าข้าวมันถูกแบ่งปันไปให้ผู้มีพระคุณด้วยนะคะฉะนั้นเวลาเราสอนเขาเนี่ยนอกจากที่จะเราเก็บข้าวเสร็จเจ้าของนาต้องได้ก่อน แต่ว่าไม่ได้แบ่งเหมือนกับแบ่งทำแบบเหมือนชาวบ้านเนาะแต่ว่าเขาก็ส่วนใหญ่ก็ยกข้าวให้โรงเรียนฉะนั้นเด็กจะได้กินข้าวอินทรีย์เป็นข้าวปลอดภัยนะคะปีนี้ก็เช่นเดิมตาแจ๋วกับยายวีก็ยังยกให้อยู่แต่ของยายวอนก็คือเขาไปทำเองก่อนปีหนึ่งแต่ปีหน้าก็ได้ข่าวว่าจะยกกลับคืนมาให้อีกเหมือนเดิม
นอกจากนี้ครับยังจัดสรรพื้นที่โดยรอบของโรงเรียนปลูกพืชผักสวนครัวไว้หลายอย่างนะครับติดป้ายเป็นห้องเรียนฐานต่างๆในสวนยางพาราเอาไว้เป็นอาหารกลางวันเหมือนกันนะครับโดยแบ่งพื้นที่ห้องเรียนอย่างเช่นห้องเรียนโรงปุ๋ยชีวภาพจากฟางข้าวห้องเรียนสวนยางแนวใหม่ที่ไม่ได้มีแค่สวนยางพาราเป็นพืชเชิงเดี่ยวครับแต่ว่าในสวนมีทั้งผักเหนียงฟาร์มเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูพันธุ์พื้นเมืองนะครับก็เอาพวกรำข้าวเศษผักเศษอาหารมาผสมกันเป็นอาหารใช้เลี้ยงสัตว์นะครับมีบ่อเลี้ยงปลาดุกก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีห้องเรียนอุทยานสวนผักรักสมุนไพรตามหลักกสิกรรมธรรมชาติด้วย
นี่น้ำยางน้องกรีดยางเป็นไหมเนี่ย
ผลผลิตที่ได้มาก็เอามากำหนดเมนูอาหารเป็นโครงการอาหารกลางวันตามโปรแกรมไทยสคูลลันช์นะครับที่ช่วยครูไทยจัดสำรับอาหารกลางวันให้มีคุณภาพครบถ้วนทางโภชนาการสำหรับนักเรียนอนุบาลถึงประถมเป็นอาหารระดับ5ดาวเลยนะครับให้เด็กได้กินทุกวัน ส่วนผู้ปกครองนะครับโดยเฉพาะคุณยายหมีที่มาช่วยงานโรงเรียนก็ได้ประสบการณ์นะครับที่ผ่านมาทั้งชีวิตมาสอนเด็กๆนะครับที่ก็มองว่าเป็นเหมือนลูกเหมือนหลานนะครับแล้วก็ยังได้คอยดูแลหลานที่มาโรงเรียนไปด้วยครับ
ช่วยทำหลังโรงเรียนที่ไม่มีผัก มี ปลูกผักกัน แล้วปลูก มะละกอ
ปลูกผัก
มะพร้าว แล้วหลายอย่าง
ก็มาช่วย แล้วก็ช่วยทำนาด้วยเหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ทำนาช่วยยังไงบ้างคะ
ช่วยถอนกล้า
อ๋อ
ช่วยทำทุกอย่างช่วยดูน้ำช่วยสุมน้ำที่หัวนามัน
ช่วยดูให้
ใช่ค่ะ
ใช้ประสบการณ์ตัวเอง
ใช่ค่ะ
เคยทำยายเคยทำนาใช่ไหม
ยายเคยทำนาค่ะ
ก็เลยมา
ปัจจุบันนี้ครับเด็กๆได้กินข้าวอินทรีย์เป็นข้าวปลอดภัยครับซึ่งก็ปลูกอยู่2สายพันธุ์คือข้าวเบายอดม่วงเป็นพันธุ์ข้าว GI ของตรังแล้วก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์สายพันธุ์ด้วยแล้วก็มีข้าวเล็บนกปัตตานีครับวันนี้เป็นข้าวเล็บนกสายพันธุ์แท้และดีที่สุดเลยครับโรงเรียนสีเองไม่ขัดสีครับทำให้เด็กๆก็ได้โภชนาการที่ดีและพบว่าส่วนสูงของเด็กนั้นเพิ่มขึ้นกว่าปกติปีละ 2-3 เซนติเมตรด้วยและเด็กเองก็มีภูมิต้านทานที่ดีขึ้นแล้วก็หายจากโรคเจ็บป่วยได้ง่ายครับ ก็ถือเป็นโรงเรียนที่เป็นแบบอย่างให้ชุมชนหรือว่าโรงเรียนอื่นนะครับนำไปทำเป็นตัวอย่างกันได้เป็นการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสืบสานและต่อยอดนะครับตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยครับ พาไปเที่ยวกันที่วัดป่ากระทุ่มอำเภอเมืองนครนายกนะครับไปดูโบสถ์เก่าอายุกว่า 200 ปีครับคือตัวโบสถ์นะครับมีต้นโพยึดเกาะตัวโบสถ์ไม่ให้พังทลายลงมาครับตั้งอยู่ที่กลางบ่อน้ำกลางทุ่งนาติดตามกันกับคุณสันสนีพลอยวิไลครับ
โบสถ์เก่าแก่อายุกว่า 200 ปีวัดป่ากระทุ่ม ตำบลพรหมณี อำเภอเมืองนครนายก ตั้งอยู่กลางบ่อน้ำ ตัวผนังโบสถ์ถูกยึดด้วยรากของต้นโพทำให้ผนังมีความคงทนแข็งแรง ซึ่งที่นี่ได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายกที่หลายคนให้ความสนใจค่ะ วัดป่ากระทุ่มมาจากชื่อหมู่บ้าน ซึ่งในอดีตมีต้นกระทุ่มอยู่เป็นจำนวนมาก การเดินทางข้ามไปทำบุญยังตัวโบสถ์จะต้องใช้เรือเป็นพาหนะ เพราะว่าวัดอยู่กลางน้ำ แต่ปัจจุบันทางหมู่บ้านได้สร้างสะพานไม้ไผ่ เพื่อให้ประชาชนได้เดินข้ามไปกราบพระได้อย่างสะดวก
ต้องบอกว่าคุณลุงเนี่ยก็คือเป็นไวยาวัจกรวัดด้วยแล้วก็มาทำหน้าที่แบบจิตอาสาคอยทำความสะอาดโบสถ์ตลอดเวลาเลย
ใช่ครับผม ครับครับ
อืม
วันหนึ่ง2-3 ครั้งเรามาดูแลอยู่ตรงเนี้ย
อืม ค่ะ
ครับ
คอยทำอะไรบ้างคะคุณลุง
ก็มีมากวาดใบไม้และสิ่งที่สกปรกอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ดูแล
อืม
ไอ้ข้างในโบสถ์เนี่ยมีคนเข้ามาไหว้พระดูธูปเทียน
ค่ะ
จัดระเบียบธูปเทียนให้เขาเวลาเขามาก็จะได้มีของไหว้พระครับ
ค่ะ นอกจากดูแลวัดแล้วก็ยังทำหน้าที่คอยอธิบายเล่าเรื่องของประวัติความเป็นมาของที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับครับผม
อย่างตรงนี้ก็คือเห็นบอกว่า ชื่อวัดป่ากระทุ่ม
วัดป่ากระทุ่ม เหตุผลของวัดป่ากระทุ่มพื้นที่จริงๆเนี่ย พื้นที่เนี้ยเป็นที่ลุ่มต่ำสมัยโน้นน่ะมันมีแต่ต้นกระทุ่ม
อืม
ขึ้นแน่นเต็มทั้งหมดเลยตลอดกาลทีนี้ก็เอา
ค่ะ
ไอ้ตัวเนี้ยตั้งชื่อวัดป่ากระทุ่ม
อืม
เดิมเลยครั้งแรกเลยที่เขาชื่อวัดป่ากระทุ่มแต่อยู่มาอยู่มาต่อมาต่อมาสักประมาณสัก
ค่ะ
เป็นร้อยปีกว่าๆเขาขอย้ายวัด
อืม
จากเศรษฐีผู้ใจบุญเขามาทำบุญพื้นที่แถวนี้เห็นว่ามันลำบาก ญาติโยมแถวนี้มันลำบากต้องใช้เรือนพาหนะทุกบ้าน แกก็มาขอย้ายวัด
อืม
ย้ายวัดไปอยู่ฝั่งโน้น
ค่ะ
ฝั่งโน้นถนนสายนครนายกรังสิตเนี่ย
ค่ะ
ครับแล้วก็แกก็ไปเปลี่ยนชื่อใหม่ เปลี่ยนชื่อเป็นธรรมปัญญา เหตุผลธรรมปัญญาเนี่ยคือเขาใช้นามสกุลแก
อืม ค่ะ
นามสกุลของผู้ที่สร้างก่อสร้างอยู่
อืม ค่ะแล้วก็จะเห็นว่าโบสถ์นี้ก็คือจะตั้งอยู่กลางน้ำเหรอคะ
ครับ ครับผม
อื
เนี่ยพื้นที่ที่เราเห็นเนี่ยพื้นที่ของโบสถ์ศาลาก็อยู่กลางน้ำหมดเขากุฏิของฉันแล้วก็อยู่ในน้ำหมดมีโบสถ์เนี่ยที่ยกพื้นขึ้นมาให้สูงครับ
ค่ะ ได้
นอกนั้นก็อยู่ที่พื้นที่แต่สมัยโน้นเป็นวัดเขาก็ยกสูงนะโบสถ์ก็ยกไอ้ศาลาก็ยกสูง
อืม ค่ะ
น้ำมันก็ไม่ท่วมมันก็ท่วมแต่พื้นที่ข้างล่าง
เดี๋ยวให้คุณลุงพาดูด้านในค่ะคุณผู้ชมว่าด้านในมีอะไรบ้างค่ะ
ครับ
เห็นว่าตรงโบสถ์เนี่ยก็คือจะมีต้นโพขึ้นแบบ รอบโบสถ์เลยนะคะคุณลุง
ครับ ครับ
อืม อย่างตรงนี้ก็คือขึ้นมาเห็นบอกว่าลุงบอกจะทำให้กำแพงแข็งแรงด้วยเหรอคะ
ครับทำให้กำแพงแข็งแรงเพราะรากโพเนี่ยจะลงไปลึกแล้วขึ้นมากำแพงแข็งแรงถ้าหากว่าไม่มีสิ่งเหล่านี้นะไม่มีรากโพมาช่วยอะไรเนี่ยกำแพงอาจจะทรุดลงมาแล้วเพราะว่ามันนานปีมากแล้วมัน 200 กว่าปีที่คำนวณดูนะตามหลักฐานที่คำนวณดู
อืม ค่ะ อืม
จากผู้รู้เขาบอกว่าโบสถ์หลังเนี้ยเก่ามาก200 กว่าปี แกมาคำนวณทีนี้หลักฐานเดิมอ่ะมันมีอยู่หลังจากย้ายวัดนี้ไปแล้วไปอยู่วัดธรรมัญญาทีนี้พระเจ้าวาดที่อยู่วัดธรรมัญญาเบี้ยวเปลี่ยนองค์โน้นองค์นี้
อืม
ไอ้ตัวเนี้ยก็ไม่มีคนดูแลไม่มีคนรักษาเลยประวัติอันนี้ก็หายไป
อื ม ค่ะ อุ๊ยก็ตอนนี้ก็ มีความร่มรื่นด้วยนะคะ
ครับครับร่มเย็นดีคนมาเขามาไหว้พระแล้วเขาก็
ค่ะ
บอกว่าชอบอยากจะมาเรื่อยๆเพราะว่าตรงนี้มันใครก็แกบอกว่าเขามาแล้วมันมีความสุขอ่ะมันเย็นดีต้นไม้มีอะไรแบบนี้ลมเย็นดี
อืม ค่ะ
โบสถ์แห่งนี้มีหลวงปู่ขาวเป็นองค์พระประธานค่ะ ซึ่งหลายคนได้มากราบไหว้ขอพรก็มักจะประสบความสำเร็จค่ะ นอกจากนี้ภายในโบสถ์ยังมีหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อพุทธนิมิตร และพระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ภายในโบสถ์ค่ะ ที่นี่ยังเป็นสถานที่จัดงานวันสำคัญต่างๆ ทั้งวันสงกรานต์วันลอยกระทง เป็นจุดศูนย์รวมของชาวบ้าน และยังสร้างรายได้กับคนในชุมชนค่ะ มีชาวบ้านนำผลผลิตทางการเกษตรผลไม้ สินค้าแปรรูปมาวางจำหน่าย ใครที่มาเที่ยวก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนสินค้าชาวบ้านนะคะ ซึ่งที่นี่เขาจะเปิดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันได้ทุกวัน ไม่มีวันหยุดค่ะ จากวัดเก่าแก่วัดป่ากระทุ่มปัจจุบันได้ย้ายมาตั้งเป็นวัดใหม่ ชื่อว่าวัดธรรมปัญญา หรือวัดหลวงพ่อเสาห้าที่หลายคนรู้จักค่ะ ซึ่งวัดแห่งนี้จะเปิดให้ประชาชนได้มาทำบุญไหว้พระกันแบบ 24 ชั่วโมงค่ะ
วัดป่ากระทุ่มเนี่ย วัดของวัดธรรมยาก็อยู่ฝั่งตรงนู้นเขาเรียกว่าป่ากระทุ่ม เดิมทีเดียวมีแต่ป่าเป็นกระทุ่มทั้งหมดป่าทั้งหมดเลยเป็นต้นกระทุ่มทั้งหมด บังเอิญที่อย่างนู้นเป็นที่ลุ่ม น้ำท่วมบ่อย เจ้าของที่ก็เลยเห็นว่า มีที่อยู่ตรงฝั่งนี้ เขาก็เลย เอาที่แปลงนี้ถวายกับวัด คนที่ถวายก็คือครอบครัวของตระกูลธรรมปัญญา เขาเลยให้ชื่อว่าวัดธรรมปัญญา วัดป่ากระทุ่มเป็น วัดเก่า ล้างมาโดยไม่มีพระอยู่เพราะน้ำมันท่วม ก็เลยมาอยู่ฝั่งนี้ เป็นโบสถ์เก่าที่มีต้นโพ หลายๆอย่างล้อม ก็สร้างมาประมาณ200กว่าปีในความเชื่อของชาวบ้าน ก็อนุโมทนาด้วยถ้ามีโอกาสผ่านมาแวะ มาไหว้วัดป่ากระทุ่มในความศรัทธาความเชื่อลอดโบสถ์ สมัยโบราณ ครั้งประวัติศาสตร์แล้วก็อย่าลืมแวะมาวัดธรรมัญญาวัดธรรมัญญาซึ่งมีพระอุโบสถซึ่งมีพระประธานในโบสถ์ ชื่อหลวงพ่อเสาห้า เป็นพระประธานในโบสถ์เป็นอุโบสถมหาอุด เข้าทางเดียวออกทางเดียว แล้วมีบ่อน้ำกลางอุโบสถที่เชื่อมต่อกับวัด ป่ากระทุ่มเป็นน้ำที่มีในใต้โบสถ์ ซึ่งมีตาน้ำ ไม่มีวันไหนที่น้ำไม่แห้ง ฉะนั้นเราฝากญาติโยมด้วยที่ชม ทางสถานีโทรทัศน์ ThaiPBS สิ่งใดที่โยมอธิษฐานต่อวัดป่ากระทุ่มความศักดิ์สิทธิ์หรือมาไหว้หลวงพ่อเสาห้า ขอท่านทั้งหลายจงมีความสุขความร่มเย็น ขอเจริญพรท่านทั้งหลาย ขอมีความสุขกายสุขใจเย็นกายเย็นใจหมดทุกโศกโรคภัย วิบากกรรมใดมาเบียดเบียนขอให้สิ้นไปกลับไปวันนี้แล้วที่ชม ที่ ข่าวของ ThaiPBS แล้วขอให้มีโชคมีชัยมีโชคมีลาภ ปราศจากหนี้สินทุกคนด้วยเถิดขอเจริญพร
เดี๋ยววันที่ 23 มีนาคมนี้ครับทางเจ้าอาวาสก็เชิญชวนทุกท่านไปร่วมงานครบรอบวันเกิดหลวงพ่อเสาห้าที่วัดธรรมปัญญาไปร่วมทำบุญกันได้ครับ เหล่านี้เราปิดท้ายกันด้วยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับคุณผู้ชมจัดพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะครับมีนางรำกว่า 1,000 983 คนมารำถวายพระเจ้าอู่ทอง เป็นการเปิดปฐมฤกษ์งานยอยศยิ่งฟ้ามรดกโลกนะครับ ปีนี้ไปเที่ยวกันได้ครับ งานเริ่มจัดตั้งแต่ 13 ถึง 22 กุมภาพันธ์นี้ครับ ที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาครับ ใส่ชุดไทยสวยๆไปร่วมงานกันและนี่คือทั้งหมดของทุกทิศทั่วไทยในวันนี้ครับ คุณผู้ชมดูรายการย้อนหลังทางแฟนเพจ Facebook ทุกทิศทั่วไทยที่อยู่ล่างจอนี้ได้ครับ และกลับมาเจอกันใหม่ครับ ทุกจันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงครึ่งถึง 4 โมงเย็นนะครับ วันนี้ผมและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีสบายดี ประเทศไทยทุกทิศทั่วไทยจะพาท่านไปเรียนรู้ไปแอวเบิ้งและชมผสานผสมเรื่องราวน่า